Grooming นะคะ grooming ก็คือนะคะเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งกายของเรานะมาดูบทนี้นะ Grooming นะคะบางคนบอกว่าแต่งกายอย่างไรให้โดนตากรรมการนะซึ่งอาจารย์เองก็คิดว่ามันก็ดีเนอะนะก็ดีนะให้โดนตากรรมการนะคะให้สะดุดกรรมการก็ถือว่าดีค่ะนะแต่ว่าอาจารย์ก็มองไปอีก step หนึ่งมากกว่านั้นก็คือแต่งกายอย่างไรให้ใช่นะคะทั้งเขาและก็ต้องเป็นเราด้วยนะคะ มาดูก่อนนะคะส่วนสำคัญที่มองเห็นในพื้นที่เนี่ยเยอะที่สุดก็คือชุดสูทนะคะชุดสูทนะมาดูนะคะ อาจารย์เขียนว่าเสื้อสูทวงเล็บแขนสั้นเอ๊ะทำไมต้องวงเล็บแขนสั้นนะคะเวลาที่เขาประกาศอะค่ะนะเขาจะประกาศว่า ใส่เสื้อนะคะสูทแขนสั้น นะเขาบอกว่าแขนสั้นด้วยนะหลายสายการบินน้องดูดีๆนะคะถ้าน้องใส่เสื้อแขนยาวไปเนี่ยนะคะ บางที่อาจจะเข้มถึงขนาดไม่ให้น้องเข้าไปสมัครเลยทีเดียวนะคะบางคนอาจจะน้องบางคนก็บ่นนะคะว่าแบบแหมแค่นี้เองนิดๆหน่อยๆนะแต่ว่าในมุมมองของสายการบินค่ะเขาถือว่า ขนาดเขาบอกน้องแจ้งน้องล่วงหน้าแล้วเนาะว่าให้ใส่แขนสั้นมาน้องยังทำไม่ได้เลยนะคะแล้วประสาอะไรน้องจะต้องเข้าไปรับผิดชอบกับชีวิตคนนะคะตั้งหลายร้อยชีวิตบนเครื่องบินแล้วน้องจะทำได้ไหมนะคะอันนี้เป็นด่านแรกเล็กๆเองค่ะนะถ้าเกิดน้องไม่สามารถก้าวข้ามกฎระเบียบขั้นพื้นฐานได้เนี่ยน้องก็ยากที่จะเข้าไปทำงานรับผิดชอบชีวิตของคนได้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกว่าเสื้อสูทแขนสั้นก็คือแขนสั้นนะคะเอ๊ะแล้วน้องหลายคนก็จะรู้สึกว่าอ้าวแล้วแขนสั้นมันจะเอามายังไงล่ะนะคะ คือน้องสามารถไปซื้อได้ที่ร้านนะคะไปลองแล้วชอบเนาะก็เอามาตัดแขนสั้นนะคะตัดแขนออกนะคะแล้วก็เย็บนะคะไปที่ร้านเย็บให้เรียบร้อยนะคะหรืออีกอันนึงก็คือน้องตัดชุดสูทไปเลยนะตัดชุดใหม่ไปเลยนะอันนี้คือในเรื่องของเสื้อสูทนะคะเสื้อกระโปรงนะคะกระโปรงควรอยู่ในระดับเข่าค่ะนะระดับเข่าก็คือไม่เหนือเข่านะคะถ้าเหนือเข่าปุ๊บอ่ะมันก็จะดูสั้นแล้วยิ่งเวลาที่น้องนั่งสัมภาษณ์อ่ะมันก็จะยิ่งสั้นมากใช่ไหมคะเวลาน้องนั่งปุ๊บเนี่ยนะกระโปรงมันก็จะดึงขึ้นมานะมันก็จะทำให้กระโปรงสั้นมาก แล้วถ้าคลุมเข่าล่ะนะคลุมเข่าก็จะดูแบบดูป้านะดูแบบดูป้าดูเชยอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะกระโปรงให้อยู่ในระดับเข่านะเสื้อสูทและกระโปรงควรที่จะเป็นสีเดียวกันค่ะนะชุดสูทนะคะมันก็จะมีหลายแบบด้วยกันนะคะน้องสามารถเลือกได้นะคะจากรูปนี้นะคะน้องก็จะเห็นนะคะสูทสีเทาสีดำนะคะส่วนเสื้อที่ใส่ข้างในเนี่ยนะคะถ้าน้องเป็น คนที่รูปร่างอวบนะคะก็ไม่ควรจะใส่เสื้อเชิ้ตนะมันยิ่งจะทำให้ดูหนาไปใหญ่เลยนะคะอาจจะเป็นเสื้อลักษณะเสื้อเกาะอกนะคะแต่ถ้าน้องผอมๆน้องใส่เชิ้ตข้างในก็ได้ นะหรือว่าจะเป็นเสื้อที่มีริ้วระบายแบบนี้นะคะมีลูกเล่นแบบนี้ก็ได้นะผู้หญิงแต่งหวานๆก็ได้นะ ส่วนหน้านี้นะคะคือน้องลองดูนะน้อง ดูรูปที่ใส่ชุดสีน้ำเงินนะคะคือโดยส่วนตัวของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ว่ามันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เนาะ มาดูชุดตรงกลางนะคะชุดตรงกลางเนี่ยนะคะก็เป็นสีออกเทาๆหน่อยนะคะ สวยค่ะแต่ว่าเวลาน้องไปซื้อเนี่ยน้องอาจจะเห็นว่าบางทีมันโคร่งไปนะมันไม่ค่อยเข้ารูปอะค่ะนะก็ต้องมานั่งปรับนั่งแก้อีกนะบางทีเนี่ยปรับค่าแก้ก็หมดไปตั้งหลายบาทเนี่ยนะ ส่วนรูปที่3นะคะเป็นรูปของ เสื้อกับกระโปรงมันคนละสีกันถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดนะมันก็ใส่ได้นะแต่ว่าน้องต้องเลือกให้มันแมทกันให้ได้อะนะคะแต่ถ้ามันแมทไม่ได้เนี่ยมันก็จะดูแปลกทันทีเลยค่ะ นะคะอย่างรูปนี้อ่ะน้องชอบเลยชอบแบบไหนนะคะกระเป๋าถือ คือเนี่ยน้องสามารถสะพายนะคะหรือว่าคล้องแขนไปเนาะ คล้องแขนนะคะเอาไว้ทำอะไรนะใส่ปากกาใช่ไหมคะใส่อุปกรณ์เครื่องเขียนเนาะใส่ เครื่องสำอางของเราใส่โทรศัพท์ใส่กุญแจบ้านกุญแจรถอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้คือมีหลายอันมากนะคะมีทั้งอันที่ใช้ได้และ ใช้ไม่ได้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตัวที่ใช้ได้คือตัวไหนนะดูกระเป๋าถือนะคะกระเป๋านะควรจะเป็นกระเป๋าหนังนะคะจะแท้หรือเทียมก็ได้นะคะหนังแท้หนังเทียมก็ได้นะคะแต่ไม่ใช่กระเป๋าผ้ากระเป๋าพลาสติกกระเป๋าใยสังเคราะห์กระเป๋าถักกระเป๋าสานอะไรแบบนี้ไม่เอานะคะมันดูไม่ได้ไปสมัครงานนะคะสีไม่ฉูดฉาดค่ะนะอาจจะเป็นสีดำสีน้ำตาลสีเทาสีน้ำเงินเข้มๆอะไรพวกนี้นะคะและที่สำคัญเห็นไหมคะดอกจันสีแดงคือไม่เป็นสินค้าลอกเลียนแบบนะสินค้าลอกเลียนแบบคืออะไรนะคะอ่ะน้องคล้องแขนมา Chanel Hermes Louis หรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นของปลอมอะนะคะอันนี้ไม่เอาเลยนะคะบ้านเราอะอาจจะไม่ได้ซีเรียสมากเนาะแต่ถ้าเกิดต่างชาติอะเขาถือว่าเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์นะทรัพย์สินทางปัญญานะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้เลยนะ อ่ะไม่ห้อยตุ๊กตาหรือกระดิ่งนะอันนี้ที่เอามาบอกกล่าวกันเนี่ยนะเพราะว่ามันมีนะเด็กไทยไงส่วนใหญ่นะบ้านเราแบบน่ารักไงคิกขุใช่ไหมคะหิ้วกระเป๋าปุ๊บเป็นไงฮะตุ๊กตุนตุ๊กตานะน่ารักนะกระดุงกระดิ่งอะไรแบบนี้นะมันไม่มืออาชีพเนาะน้องเก็บไว้ก่อนเนาะนะคะอันนี้นะคะอันนี้ตัวอย่างของกระเป๋านะคะน้องจะสะพายหรือจะถือก็ได้นะ อันนี้คือในส่วนของกระเป๋าถือนะคะ ต่อไปนะเครื่องหนังที่จะเหมือนกันอีกก็คือรองเท้า น้องชอบคู่ไหนคะในนี้ จะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยใส่ไม่ได้หมดเลยนะเอามาให้ดูนะคะ สีที่ควรจะใส่น้องมาดูรองเท้านะคะจริงๆรองเท้าที่ใส่เนี่ยนะคะ เดี๋ยวพาไปเลือกนะคะรองเท้าก็เหมือนกันเลยนะคะเป็นรองเท้าหนังนะคะจะหนังแท้หนังเทียมก็ได้นะคะจะต้องไม่เป็นรองเท้าผ้าต่อให้เป็นลักษณะส้นสูงนะคะรองเท้าผ้ายีนรองเท้าผ้ากำมะหยี่อะไรพวกนี้ก็ไม่เอานะ เป็นรองเท้าหนังนะคะสีไม่ฉูดฉาดเช่นเดียวกันนะคะสีดำสีน้ำตาลสีครีมนะคะจริงๆเขามีหลักการแต่งกายนะคะว่าถ้าน้องใส่รองเท้ากับกระเป๋าถือมันก็ควรที่จะเป็นสีเดียวกันนะคะไม่ใช่รองเท้าไปทางกระเป๋าไปทางแบบนี้นะคะแต่ถ้าเอาให้แบบ ปลอดภัยก็เนี่ยแหละค่ะเป็นสีทึมๆนะคะสีดำสีน้ำตาลพวกนี้นะคะ ส่วนสูงของรองเท้าคือ 2.5 นิ้วค่ะนะหลายสายการบินเวลาประกาศนะคะการแต่งกายไปนะคะหลายสายการบินจะบอกไว้เลยค่ะว่าสูง 2.5 นิ้ว นะคะน้องก็อาจจะเอ๊ะมันคืออะไรยังไง 2.5 นิ้วนะคะน้องดูในรูปนะคะแต่ว่าในรูปนี้ตัวนี้น่าจะประมาณ 3 นิ้วนะคะถ้า 3 นิ้วเนี่ยน้องจะเมื่อยมากนะ แต่ถ้ารองเท้าอย่างตัวอย่างอะค่ะถ้าเกิดทรงเรียวเนี่ยมันก็จะทำให้เราสวยเนาะสวยแต่ว่ามันก็จะยืนลำบากนิดนึงแต่ถ้าเกิดน้องที่ชินกับการใส่แล้วก็ทำให้สวยนะคะแต่ไม่ถึงกับต้องเป็นเหมือนเขาเรียกว่าส้นตะปูอะนะคะถ้าส้นตะปูอะมันจะเปรี้ยวไปนะคะแล้วมันก็ทรงตัวยากนะแล้วอีกอันนึงคือเวลาที่น้องไปสัมภาษณ์เนี่ยค่ะมันไม่ใช่เดินแล้วไปสัมภาษณ์ได้เลยนะบางทีเนี่ยอาจจะใช้เวลาครึ่งวันค่อนวันทั้งวันนะน้องก็จะเมื่อยมากนะเพราะฉะนั้นรองเท้าอีกสิ่งหนึ่งเลยที่สำคัญก็คือว่าน้องจะซื้อรองเท้าใหม่นะซื้อปุ๊บนะคะใส่อยู่บ้านก่อนใส่ให้ชินเลยนะคะหรือว่าน้องอาจจะเอารองเท้าที่ใส่รับปริญญาก็ได้นะคะถ้ายังอยู่นะ คือตัวอย่างของรองเท้าที่ไม่ได้ค่ะ นะคะไม่ได้แล้วก็คือรองเท้าสมัยใหม่เนี่ยค่ะมันจะชอบเสริมข้างหน้าใช่ไหมคะทำให้น้องเนี่ยสูงขึ้นนะแต่ว่าอันเนี้ยไม่เอาเลยนะคะไม่เอาเลยนะมันดูแฟชั่นถามว่าสวยไหม มันสวยค่ะแต่ว่ามันต้องสวยให้ถูกที่ด้วยนะคะตอนนี้เราต้องแต่งตัวสวยให้ถูกที่นะ ต่อไปถุงน่องน้องต้องใส่ถุงน่องนะบางสายการบินก็มีประกาศชัดเจนเลยว่าต้องใส่ถุงน่องนะบางทีน้องอาจจะแปลไม่ออกนะใส่ถุงน่องไปด้วยนะคะ แล้วถุงน่องควรจะเป็นสีอะไรดี สีอะไรดีนะ มีบางคนหลายคนด้วยนะคะใส่สีดำ จริงๆมันก็ไม่ผิดหรอกนะแต่ว่าตอนสมัครงานน่ะถ้าเอาให้ปลอดภัยก็สีเนื้อดีกว่าค่ะสีเนื้อเนี่ยแบบโอเคสุดแล้วนะคะสีดำเอาไว้แบบใส่ทำงานนะของบางบริษัทบางสายการบินเนาะเขาก็จะใส่ถุงน่องสีดำแต่ว่าตอนนี้เราเป็นเด็กใหม่นะเราไปสัมภาษณ์งานเราก็ใส่สีเนื้อค่ะปลอดภัยสุด แล้วสีเนื้อเนี่ยมันก็มีหลายสีด้วยกันนะ สี02 08 09อะไรพวกเนี้ยนะคะน้องจะรู้ได้ยังไงลองค่ะนะน้องไปที่ห้างนะคะแล้วก็ไปมุม ถุงน่องค่ะแล้วก็ถามพนักงานเลยนะคะว่าเนี่ยผิวหนูประมาณเนี้ยค่ะนะเขาก็จะให้วัดที่ผิวที่มือเรานะไปซื้อนะคะ จะแนะนำว่าเวลาซื้อเนี่ยน้องดูว่าเป็น support นะเพราะอะไร support เนี่ยมันก็จะช่วยพยุงขานะจะพยุงไม่มากแต่อย่างน้อยเนี่ยคือมันจะไม่ย้วยนะคะมันจะตึงนะคะ ดูว่าเป็นถุงน่อง support แล้วก็เป็น sheer นะคะ sheer ก็คือเนื้อมันจะบางและดูเป็นธรรมชาตินะแต่ถ้าน้องหาซื้อทั่วๆไปแบบนี้นะคะคู่ละ20 บาท30 บาทแบบนี้อันเนี้ยจะไม่ support แล้วก็จะไม่ใช่เนื้อ sheer นะมันก็จะเป็นถุงน่องปกติทั่วไปซึ่งใส่แล้วมันจะไม่กระชับนะคะแล้วมันก็จะเป็นเนื้อทรายๆบางทีใส่แล้วดูเป็นแบบขาหลอกๆอ่ะนะคะมันก็จะไม่ธรรมชาตินะถ้าเป็นไปได้น้องซื้ออันนี้นะคะ นาฬิกา นะคะเอ๊ะนาฬิกาหนูต้องใส่ด้วยเหรอคะหนูดูจากโทรศัพท์ก็ได้นะคะ ไม่เอานะคะเราไม่ดูจากโทรศัพท์มือถือนะเพราะว่าเราไปสัมภาษณ์งานนะเวลาเข้าห้องปุ๊บโทรศัพท์ต้องปิดนะมาดูเรื่องของนาฬิกาจำเป็นต้องใส่ค่ะนะคะนาฬิกาไม่ได้บอกเวลาอย่างเดียวนะนาฬิกาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องประดับด้วยนะคะนาฬิกาที่สามารถสวมใส่ได้นะคะสายหนัง สายเหล็กได้ค่ะนะคะดูนาฬิกานะคะตัวที่ใช้ได้นะ แบบนี้ค่ะนะคะสายหนังนะคะถ้าเป็นสายหนังก็ขอให้เป็นสายหนังแบบสีเข้มๆนะดำเทาน้ำเงินเข้มพวกนี้ค่ะอยู่ในโหมดนี้ตลอดนะคะสายเหล็กนะคะเหล็กก็ได้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมแล้วค่ะไม่เป็นของลอกเลียนแบบนะไม่ใช่แบบโอ้โหใส่มาเลยค่ะโรเล็กนะเพชรล้อมรอบ199 บาทอะไรแบบนี้อันนี้ก็ไม่เอานะ นาฬิกาแฟชั่นไม่เอาค่ะนะแต่น้องๆเชื่อไหมคะวันจริงๆอ่ะวันไปสัมภาษณ์จริงเนี่ยก็จะมีหลายคนนะที่ใส่แบบนี้ค่ะใส่นาฬิกา G-Shock นาฬิกาสปอร์ตบ้างแบบนี้ซึ่งพอมันดูปุ๊บมันดูเด็กไงฮะดูแบบดูเหมือนเราไม่พร้อมที่จะเข้าสู่ องค์กรของการทำงานไงยังแบบแฟชั่นอยู่เลยนะคะพวกนาฬิกาที่สีสันเนี่ยไม่เอาเลยนะคะถ้าน้องเห็นภาพนี้เป็นไงคะ accessories สวยเนาะ น่ะสวยนะ จันก็ชอบแต่อย่างที่บอกไปไงคะ ความสวยมันต้องอยู่ให้ถูกที่ถูกทางใช่ไหมคะอย่างภาพนี้ค่ะสวยไปในงานราตรีงานเลี้ยงใช่ไหมคะแต่ไม่ใช่งานสัมภาษณ์งาน อ่ะไล่มาตรงนี้ก่อนตุ้มหูนะจำเป็นต้องใส่ไหมคะตุ้มหู เรียกว่าจำเป็นไหมสำหรับจารย์นะจารย์ว่าจำเป็นเพราะว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบของใบหน้าเราอะค่ะนะการใส่นิดนึงปุ๊บเนี่ยทำให้หน้าเราสว่างนะตุ้มหูน้องจะใส่เป็นเงินก็ได้เป็นมุกก็ได้เป็นทองเป็นเพชรก็ได้นะคะแต่ว่าในที่เนี้ย น้องอาจจะสังเกตนะคะว่าเอ๊ะทำไมหลายคนชอบใส่มุกเนาะรวมทั้งตัวอาจารย์เองนะเพราะว่ามุกอ่ะจะเขาเรียกว่าทำให้ขับผิวนะคะขับผิวโดยที่เราไม่ต้องแต่งหน้าเยอะก็ได้นะคะมุกเนี่ยนะคะจะช่วยขับผิวเรานะมุกก็มีหลายสีนะคะสีมุกอย่างตัวกลางอ่ะหนูก็เห็นว่าเป็นสีกลีบบัวนะคะแล้วมันจะมีอีกสีหนึ่งก็คือสีออกเป็นสีดำนะคะแต่ว่าไม่แนะนำแหวนที่ใส่เนี่ยนะคะก็ควรจะเป็นลักษณะเกลี้ยงๆเล็กๆนะ สร้อยคอนะคะถ้าจะใส่ก็ใส่แบบนี้ค่ะนะเล็กๆพอนะคะเล็กๆหรือว่าบางคนมีจี้ห้อยพระใช่ไหมคะก็ใส่ได้นะคะแต่ถ้าเกิดแบบมันไม่ได้โชว์ใช่ไหมคะมันก็อยู่ข้างในก็โอเคแต่ถ้าเราใส่ลักษณะเป็นเสื้อเกาะอกอ่ะมันก็จะมองเห็นไงคะต่อมาดูเรื่องของทรงผมกันค่ะนะอย่างในรูปนี้นะคะเขาก็รวบผมตึงนะคะ รวบผมให้เรียบร้อยนะในคนที่ผมยาวใช่ไหมคะ สีผมควรจะทำไหมนะในเบื้องแรกเนาะคืออาจารย์มองว่าเอาสีผมที่เป็นธรรมชาติของเรานั่นแหละค่ะนะเพราะว่าธรรมชาติกับใบหน้าเราจริงๆเขาสร้างมาให้มันรับกันอยู่แล้วล่ะนะผมสั้นล่ะคะก็คือเซตให้เรียบร้อยนะหวีใช้เจลใช้แว็กซ์อะไรเนี้ยเซตให้เรียบร้อยนะในคนที่ผมสั้นนะคะความยาวก็ไม่ควรที่จะเกินบ่านะ อย่างอันนี้ผมนะคะรวบผมข้างหลังเรียบร้อยนะคะส่วนเครื่องประดับที่อยู่บนผมเนี่ยพยายามใช้ให้น้อยที่สุดนะคะเอาง่ายๆเลยนะคะน้องก็แค่รวบผมค่ะแล้วก็ติดเน็ตธรรมดานะคะติดเน็ตธรรมดาแค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะสิ่งสำคัญเลยก็คือว่า ห้ามต่อเล็บค่ะอันนี้ห้ามเลยนะห้ามต่อเล็บนะบางคนไปต่อมาโอ้ยาวเฟื้อยเชียว นะคะไปต่อมาแบบนี้นะคะห้ามต่อเล็บค่ะใช้เล็บธรรมชาติของเรา นะเทคนิคดีๆค่ะเขาบอกว่าเทคนิคนะคะจริงๆแล้วอ่ะสีปากกับสีเล็บเนี่ยควรที่จะเป็นสีใกล้เคียงกัน นะควรจะเป็นสีใกล้เคียงกันนะ หลักการแต่งกายอะค่ะเราจะสังเกตนะอย่างที่เมื่อกี้พูดไปนะคะว่ากระเป๋ากับรองเท้าถ้ามันแมทกันสีเดียวกันปากกับเล็บสีเดียวกันเห็นไหมคะคือทั้งตัวเราอะมันจะมีสีไม่เยอะจนเกินไปเล็บที่สีเล็บที่น้องๆเห็นอยู่เนี่ยนะคะอันนี้คือไม่ได้นะคะสวยไหมสวยอีกแล้วค่ะนะสำหรับน้องหลายคนที่ชอบทำเล็บนะคะมันสวยนะคะแต่ว่ามันต้องสวยให้ถูกที่ถูกทางเหมือนเดิมแหละนะคะไอ้พวกต่อเล็บนะ French nail มีหลายสีอะไรพวกนี้นะคะเราเก็บไว้นะเราเก็บไว้ไปสวยงานอื่นนะแต่งหน้าเองค่ะนะ เพราะอะไรนะกรณีกันนึงนะคะถ้าเกิดน้องไปจ้างช่างใช่ไหมคะจ้างช่างเนี่ยนะคะโอเคน้องมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะคะบางครั้งก็ต้องรอคิวนะเวลามีเทศกาลเปิดรับสมัครเนี่ยโอ้โหช่างคนไหนจองคิวกันนะคะและอีกอันนึงคือไม่ตรงกับบุคลิกภาพของเรานะน้องหลายคนแต่งมาก็เกรงใจช่างรู้สึกแบบว่าหนูว่าคิ้วมันไม่ค่อยใช่อ่ะนะคะกันคิ้วหนูบางไป สีนี้หนูไม่ชอบแต่ก็ไม่กล้าพูดเลยแบบนี้นะคะพอแต่งออกมาปุ๊บเนี่ยมัน คือช่างบางท่านเนี่ยนะคะก็แต่งออกมาสวยนะคะเราชอบก็มีนะคะแต่บางท่านเนี่ยก็อาจจะมีสไตล์การแต่งของแต่ละท่านไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นนะคะแต่ถ้าเกิดอันนี้คือไม่ได้ห้ามนะน้องก็ใช้ช่างแต่งหน้าได้แต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้แต่งเองนะคะบางครั้งเนี่ยนะกรรมการถามด้วยนะว่าหนูแต่งหน้าเองหรือให้ช่างแต่งให้ นะคะ คำตอบเนี่ยนะคะถ้าแต่งเองคือทำอะไรเองอะกรรมการชอบอยู่แล้วล่ะค่ะหนูทาเล็บเองหนูแต่งหน้าเองหนูเดินทางมาเองหรือทำอะไรด้วยตัวเองนะคะไม่ใช่ว่าหน้าก็จ้างคนแต่งอะผมหนูก็ไปทำร้านนี้ค่ะเล็บหนูก็ไปทำที่สยามค่ะแบบเนี้ยมันเหมือนกับว่าเอ้าตกลงทำอะไรไม่เป็นเลยเหรอนะคะแล้วเราก็ต้องไปเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะซึ่งหนูก็ต้องทำเองทุกอย่างอยู่แล้วนะเวลาไปบินเนี่ยไม่มีช่างแต่งหน้านะไม่มีช่างทำผมนะน้องต้องทำเองทุกอย่างเพราะฉะนั้นเริ่มจากตรงนี้เลยค่ะนะน้องค่อยๆฝึกนะทำเองค่ะ อีกอันหนึ่งที่สำคัญแต่หลายคนไม่รู้ห้ามใส่ขนตาปลอม นะห้ามใส่ขนตาปลอม นะคะ อ่ะน้องอาจจะเห็นว่าความสวยเนี่ยมันต่างกันเนาะสองข้างแต่ในขณะเดียวกันน้องสามารถใช้ อายแชโดว์อ่ะขอโทษค่ะใช้ นะคะที่ปัดขนตานะคะได้นะสุดท้ายแล้วนะคะน้องก็ต้องดูแลสุขภาพผิวของตัวเองนะคะอย่าหวังพึ่งแต่รองพื้นนะคะสุขภาพผิวสำคัญนะดูแลตัวเองนะคะ อาจารย์เคยมีน้องคนนึงนะคะโอ้โหหน้านี่ผดขึ้นแบบเยอะมากเลยหน้าแล้วน้องเขาแพ้แพ้แพ้นะอาจารย์ก็เลยว่าหนูก็ ถ้าหน้ามันจะแพ้ขนาดนั้นน่ะนะหนูก็ ทาแป้งฝุ่นเนาะทาแป้งฝุ่นหรือว่าแป้งฝุ่นที่มีสีหรืออะไรก็ได้น้องทดสอบก่อนนะคะแล้วก็วันที่ไปสัมภาษณ์อ่ะน้องเขาก็ทาลิปแบบสีแจ่มๆนิดนึงพอให้มันดูมีสีสันแบบนี้ค่ะนะคะแต่งคิ้วคือหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่เราแพ้ค่ะนะน้องก็เป็นแอร์ไปละตอนนี้ สุดท้ายที่สุดนะคะน้องแต่งกายเรียบร้อยนะคะมี first impression นะคะให้กับคณะกรรมการนะคะแต่งกายดีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส นะคะ แต่งกายมาถูกต้องนะคะถูกทั้งเขาก็คือในส่วนของกรรมการแล้วก็ถูกใจตัวเองด้วยนะคะไม่ใช่โอ้แม่บังคับให้แต่งแบบนี้พี่บังคับให้แต่งแบบโน้นนะคะแต่เราแต่งเองเราเลือกเองแล้วเรามั่นใจนะคะถึงวันที่เราจะต้องไปยื่นเอกสารสัมภาษณ์นะคะวันนั้นนะคะ be yourself นะคะแล้วก็ be confident นะคะเป็นตัวของตัวเองด้วยความมั่นใจนะคะตอนนั้นน่ะนะคะ